ขั้นตอนการออกแบบบูธเริ่มจากการรับ brief จากลูกค้า โดยลูกค้าจะต้องกำหนดความต้องการขนาดบูธ ธีมของงาน ตัวอย่างกิจกรรมที่จะเกิดภายในงานแบบคร่าวๆ ทางทีมออกแบบก็จะนำข้อมูลที่ได้มานำไปออกแบบ3มิติ หลังจากที่ตัวอย่าง3มิติเสร็จ ลูกค้าก็สามารถปรับแต่งแก้ไขรายละเอียด เมื่อแก้ไขเสร็จสิ้น จนได้แบบบูธที่ลูกค้าพึงพอใจก็จะเข้าสู่ขั้นตอนต่อไป ขั้นตอนการขึ้นโครงสร้างบูธ เริ่มดำเนินการขึ้นโครงสร้าง จะมีการนัดลูกค้าเข้ามาดูโครงสร้างหนึ่งครั้ง ก่อนที่จะนำไปติดตั้งที่หน้างาน หน้างานจะเข้าสู่ช่วงการติดตั้งบูธ ทางทีมก็จะคอยดูแลการติดตั้ง จนบูธออกมาดูโดดเด่นและครบถ้วนในที่สุด